เหินฟ้า โอเค สวย
สวัสดีค่ะ Vicky in Swiss ค่ะ วันนี้นะคะจะพากันมาเดินขึ้นเขา Äscher นะคะ อยู่ที่จังหวัด Appenzell ค่ะ Switzerland นะคะ ตามมาชมความสวยงามด้านบนนะคะด้วยกันค่ะ เริ่มต้นเดินขึ้นเขากันเลยค่ะ คือจะบอกว่าทางที่เดินขึ้นเขาเนี่ยนะคะ เป็นทางที่แบบว่าเดินขึ้น เดินขึ้นไปเรื่อยๆเลยอะค่ะ คือทางจะชันแบบนี้ตลอดเวลาเลยค่ะ ค่อนข้างเหนื่อยพอสมควรค่ะ เพราะว่าในป่านี่ก็จะเป็นทางเดินในป่าเลาะเขาขึ้นไปอะค่ะ คือค่อนข้างที่จะร้อนอบอ้าวด้วย
เหนื่อยมากๆค่ะ ทางเดินชันขึ้นเขาอะค่ะ ตลอดเวลาเลยค่ะ ประมาณสอง สองชั่วโมงค่ะ
Ja.
ไหวไหมลูก
Du musst ja anziehen.
ลูกค่ะ
Aber schon.
เหนื่อยมากๆค่ะ สอง สองชั่วโมงค่ะ เป็นทางที่แบบว่าเดินขึ้นเขาตลอดเลยค่ะ โอเค เก่งมากครับโนอาแม่หอบเลย
Genau dort hinten
Grindelwald ist da, kann jetzt nicht mehr, weißt du los?
แต่โอเป็นบาล
Sicher.
Waren wir noch fünf Stunden für den.
Grüezi.
Haben wir immer Pause gemacht, dann vielleicht noch?
Ja, da machen wir auch immer Pause.
Aber vielleicht
เหนื่อยมากๆค่ะทุกคน ไม่เคยเหนื่อยขนาดนี้เลย หนทางอีกยาวไกลค่ะ ยาวไกล
Was? Wo bleiben?
อีคอลิน ดู รอแม่หน่อยก็ไม่ได้ เป็นไง โทษหรือยัง
Komm, komm.
ตายตายตาย
Wieder, wieder, wieder.
ฮอปเพ่ฮอปฮอปคอลิน แฟลชแมน สู้ๆ นิดเดียวเองลูก ดูน้องไปรอนานแล้วข้างบนอ่ะ อีกนิดเดียวลูกถึงแล้ว ซิตู ที่รักถึงข้างบนแล้ว ถึงข้างบนแล้ว
Was heißt das?
Bald oben.
Ist da ein Restaurant?
Ja, Restaurant, ja.
ตอนแรกนะคะที่มาถึงจุดนี้ค่ะดีใจมากๆเลยค่ะนึกว่าถึงข้างบนแล้ว ที่ไหนได้ แบบแค่ครึ่งทางอะค่ะคือเราต้องเดินต่อไปอีกอะค่ะ นู่นนะคะยอดอยู่ข้างบนนู่นน่ะต้องเดินต่อไปอีกค่ะจากตรงนี้ไปถึงตรงนู้นอีกประมาณอีกหนึ่งชั่วโมงอะค่ะ
Hast du gesehen dort oben? Der hohe Kasten. Nein, das ist der hohe Kasten. Ja. Nein, das ist da hinter dem Berg. Der ist da im Tal oben. Das ist der hohe Kasten. Nein.
ทางตรงนี้ค่อยดีขึ้นมาหน่อยค่ะคือเป็นทางราบอะค่ะเดินกันยาวไปถึงตีนเขาเลยค่ะ เดี๋ยวไปถึงตีนเขาแล้วก็เป็นทางทางที่แบบว่าชันขึ้นไปอีกค่ะ
Weil du machst immer grusige Sachen. Ich will keine Ruhe.
<laughs>
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
Ist gut นัว นัว อร่อยไหม ดูไม่กินเหรอ
Ich habe vorne schon etwas gegessen.
ไหนนัวหันมาดิอร่อยไหม
อร่อย อร่อยมากครับ
วิวหลักล้านเลย กินข้าวนอกบ้าน
จากจุดตรงนี้ไปนะคะ ทางก็จะชันขึ้นไปแบบนี้ค่ะ เดินขึ้นไปเรื่อยๆค่ะ จนถึงยอดเขานะคะ ตรงนี้น่าจะใช้ใช้เวลานะคะ ประมาณ สามสิบ นาทีถึง สามสิบห้า นาทีนี่แหละค่ะ เดินไปเรื่อยๆ เดินขึ้น เดินขึ้นไปเรื่อยๆค่ะ
แล้วก็เดิน
ที่นี่มีกระเช้าสำหรับขึ้นเขาด้วยนะคะ แต่พวกเรา เดินค่ะ คือเดินแล้วมันจะได้อรรถรสกว่าค่ะ คือจะเห็นทิวทัศน์รอบๆทั่วๆถึงมากกว่าค่ะ
Achtung, hier das Brennnessel. Nicht weiter rauf,
พอ ไม่วิ่ง
Du willst nicht gehen?
Nein.
Na, der hat Bleistift wegen Blei. Ich sage wieso? Den der Blei ist giftig. Bleistift wird mit Graphit gemacht.
Oh, ich sehe
Vielleicht.
auch sehr da, oder?
สามีกลัวจะตกลงไปค่ะ
Ja. Ja, pass auf.
บอกให้ระวัง ร้านอาหารตรงหน้าผาค่ะ ที่ใครๆก็ต้องมาถ่ายรูปค่ะ ตรงนี้คือเป็นจุดแลนด์มาร์คของ Äscher เลยค่ะ ว่าถ้ามาถึง
Hoi.
Äscher แล้วจะต้องมาถ่ายรูปตรงนี้ค่ะ
Grüezi.
Kommt er jetzt? Nein. Was wird ich machen?
Oh, schöner Platz.
Hä?
Schön.
Hallo. Ja.
Grüezi. Ist gut.
Grüezi wohl.
So, wir geben gerade eine Frische.
Ja, wir haben alles in.
Gut, ein Hauseistee haben wir, oder Flausen, Äpfelschorle, Grapefruit, Bierli.
ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ Thank you for watching. เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ